สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ นี่เฮาสิมาเฮ็ดสุกี้กินค่ะ เฮ็ดกินเองเลยค่ะ เห็ดหลายๆ ผักหลายๆ ค่ะ ค่ะ หมู เห็ด หม้อกำลังเดือดค่ะ พี่น้อง เส้นกำลังแซบๆ นำกันค่ะ มื้อนี้ค่ะ สุกแล้วค่ะพี่น้อง ฮ้อนๆ เป็นหม้อเลยค่ะ โอ้ย กินบ่หมด ใส่ถาดแล้วนะพี่น้อง ใส่ถาดแล้วค่ะ เห็ดหลายๆ ฮ้อนๆ เลยค่ะ เส้นก็ยาวๆ พี่น้อง ไปตัด ป๊าด กินเบิดบ่นะ พี่น้อง แมวพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ นำกัน เบิดบ่เบิดก็สิกินละมื้อน่ะค่ะ แม่นบ่พี่น้อง
ยายหลอด ยายหลอด
ค่ะ
เอาหนูไหม
เอาอยู่ เพิ่นมาขายหนูให้ค่ะ
นี่โตหนึ่งพอดี
โตหนึ่งบ่ มาพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาหนูจากบ้านกัน หนูนาติ
ครับ
บ่ มากินข้าว
เอาเลย
เท่าใดน่ะ
100 ครับ
100 เนี่ยพี่น้อง หนูนา เบิ่งหนึ่งนี่ เพิ่นเอานกมาให้พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มไปทีหนึ่งละ เพิ่นเอานก บ่แม่นนก หนู เว้าผิดค่ะ เว้าผิด หนู หนูค่ะ บ่แม่นนก ใส่ไปทีหนึ่งแล้วน้ำจิ้มพี่น้อง นี่ใส่อีกค่ะ มาพี่น้อง จวดๆ มันค่ะ ยายนอนเบิ่ง ยายบ่กินค่ะ โอ้ย พี่น้อง แซ่บเลย
โอ้โห ครับ
ต้มเองค่ะ ต้มเอง พัดลมก็ปลิวหัวหยงเบิดแล้วพี่น้อง มา แซ่บคือเก่าค่ะ
เส้นแห้งหรือเส้นเปียกล่ะนะ ฮะ
เส้นแห้ง เนื้อเป็นเนื้อขาลัง มันก็เลยพลอยค่ะ เนื้อขาลัง มันก็พลอยๆแน่ค่ะ
ต้องเอาเผ็ดแดงจึงครึ่ง โอ้ยยังบ่ หมูหยาบบ่
หมูบ่หยาบ หมูพลอยดี หมูพลอย ยายถามว่าหมูหยาบบ่ว่าซั่นค่ะ หมูบ่พอ หมูบ่หยาบ หมูพลอย เพราะว่ามันเป็นเนื้อขาลัง
ตัดมันค่อยๆ สันทางไหนมาปาดสิ เอิ้นอิหยังก็แกงผักบุ้งใส่หมู
สุกี้ ยายบ่รู้จักว่าแกงผักบุ้งใส่หมูว่าซั่น
เป็นจั่งซั่นแนวปิ้งหั่นนะ หมูกระทะบ่
แม่น หมูกระทะ อันนี้เฮาบ่ได้แบบปิ้ง
อันนี้หมูแกง
แม่น กระเด็นเข้าตาพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว น้ำสุกี้เด็ดเข้าตา คลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจอีสานหาแนวกินนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปล้างตากันค่ะ